สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสั่งตรวจสอบแล้วจากกรณีชาวบ้านกางเต็นท์เล่นไฮโลกันอย่างคึกคักและโจ่งแจ้งท่ามกลางกระแสโควิดซึ่งเมื่อวานนี้พบผู้ติดเพิ่มขึ้นอีกสองรายรวมสะสมเป็นยี่สิบเอ็ดรายโดยพบว่าหลายจุดบริเวณริมวัดต่างๆทั่วทั้งจังหวัดหลังเสร็จพิธีทางศาสนาในวันสงกรานต์มีการตั้งเต็นท์เพื่อตั้งวงเล่นการพนันกันอย่างโจ่งแจ้งกว่าสิบโต๊ะซึ่งมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุทั้งในและนอกพื้นที่เกือบสามร้อยคนเมื่อวานนี้ล่าสุดหลังมีการนำเสนอข่าวออกไปทำให้นักพนันที่เล่นไฮโลกันอย่างสนุกสนานเมื่อช่วงเย็นวานนี้ได้หยุดเล่นไปเนื่องจากนายตำรวจในพื้นที่ได้ขอให้ยุติการเล่นแต่ได้มีการเริ่มเล่นใหม่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาจนกระทั่งทางชุดสืบตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงได้นำกำลังเข้าจับกุมห้าคนส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรป่าบอนจังหวัดพัทลุงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วได้ยุติการเล่นลงในจุดดังกล่าวและในวันนี้ได้เปลี่ยนจุดกางเต็นท์เล่นไฮโลใหม่เปิดเล่นบริเวณบ้านสายกลางตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนโดยจ่ายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เล่นครั้งหนึ่งสองชั่วโมงต่อวงจ่ายห้าร้อยบาทเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมขณะที่เช้าวันนี้ทางพลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงได้เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดพร้อมกับหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในจังหวัดพัทลุงผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ให้หัวหน้าสถานีตำรวจในสังกัดสั่งกำชับงดการเล่นพนันในช่วงนี้พร้อมทั้งให้ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรป่าบอนจังหวัดพัทลุงเจ้าของพื้นที่ให้ทำหนังสือรายงานชี้แจงด่วนกับเหตุการณ์ลักลอบเล่นการพนันของชาวบ้านว่าใครมีส่วนได้เสียโดยยังพบว่าจนถึงขณะนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงยังไม่ตั้งกรรมการสอบสวนเพิ่มเติมเพียงรอให้ผู้กำกับป่าบอนทำรายงานชี้แจงในขณะเดียวกันทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าได้สั่งให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงรายงานชี้แจงแล้วเช่นกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ